สำหรับการสลับสีไหมสามสีนะคะ ครูทิพย์จะเรียกเป็นเบอร์นะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และสามนะคะ ส่วนพวกนี้เป็น ไหมดำเสริมนะคะ เราจะสลับสีไหม ยังไงนะคะ เริ่มจาก ถักสีขาวก่อนนะคะ ปล่อยเบอร์หนึ่งนะคะ หยิบเบอร์สองขึ้นมา ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ล็อกไหม เบอร์สอง หยิบเบอร์หนึ่งเข้ามารวบ นะคะ นี้ปล่อยเบอร์หนึ่งนะคะ เราจะเอาเบอร์สองขึ้นมารวบ นี่เป็นการ ถักสลับสี นะคะ อ่า พอได้แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นสีเบอร์สามนะคะ สีเบอร์สามนะคะ ปล่อยสีเบอร์หนึ่งไปหยิบสีเบอร์สามเข้ามารวบ นะคะ ล็อกสี เบอร์สาม เบอร์สอง เบอร์สามค้างไว้อยู่นะคะ เอาสีเบอร์หนึ่งเข้ามารวบ นะคะ ปล่อยสีเบอร์หนึ่ง เอาเบอร์สามเข้ามารวบ นะคะ อ่า ล็อก ปล่อยสีเบอร์หนึ่ง เอาเบอร์สามเข้ามารวบ นะคะ ถ้าถักแบบนี้ ไปจนตลอดทั้งแพทนะคะ รับรองได้ว่าไหมจะไม่พันกันแน่นอนค่ะ
หากคุณเป็นคนรักงานถักพลาดไม่ได้กับการถักกระเป๋าวายู และยังมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมาย เราติดตามเพจไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ